เขา
พ่อค้าเขาไม่ทนนะก็เจอราคาที่เขาเสือได้นี่
ถึงว่ารถ เออใช่ถึงเขาก็
เขาเสือไม่ได้เขาก็ไม่เอาเนาะ
เขาซื้อราคาที่เขาได้เขาต่อรองกับ
เออ
นู่นเองก็ถ้าต่อคือต่อรองได้เขาก็เอาต่อรองไม่ได้เขาก็ป้านแค่นั้นจบการซื้อขายไม่ต้องมาว่า
เออ ถูก ไอ้นั่นแล้วก็เรียกไอ้นั่นแล้วก็เรียกพ่อค้า
ไม่ต้องมาว่ารถพ่อค้าผมไม่ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของคุณ
ไอ้คนปนั้นก็เรียกคนปัญญาอ่อน
เออรถพ่อค้าถ้าคุณได้ราคาคุณก็ซื้อคุณไม่ได้ราคาคุณก็ปล่อยใช่ไหมล่ะ
เด็กลูกค้าที่ได้มันมีบางนี้
เออรถลูกค้าราคานี่เขาติดค่ายราคาไอ้รถลูกค้าราคาเร่งกว่ารถพ่อค้าเราเม้นเนอคันนั้นที่เราไปวันนั้นน่ะ
เออ เออ
เออที่ว่าเราไปในป่าและป่าอ้อยป่านู่นเทนู่นที่ไอเซลส่งมัน
อืม
อันรถลูกค้า
โอ้แรงงัวหม้อกันเหรอ
เอออันเลยรถลูกค้า
ลูกค้าไม่ใช่มันหายหายนี่
แต่เออ
แต่มันเสือได้ก็เสือเสือไม่ได้ก็เหลือของมัน
ลูกค้าไม่ใช่มันหายลูกค้ามันก็มีไหนหน้าของมัน
แต่
เออ
เรายิงให้แล้วว่าเราทำหน้าที่ของเรานะ
เรายิงให้เลยเร็วไปคุณไม่พอใจที่จะซื้อคุณก็ไม่ต้องซื้อ
ใช่เจ้าของก็ค่ายได้เขาก็ค่ายก็ค่ายไม่ได้ก็
เออพ่อค้าเขาอยากขายได้ก็คือเขาขายกำไรขาดทุนนิดๆด้วยถ้าเขาคิดว่าเออเอาขายไปไม่
เออ อืม ที่จริงรถพอคานะมันเจอหายว่ารถ
ใช่พอค้าเขา
เออ ลูกค้าแล้ว
คำนวณคือเขารู้ราคาเออเออถึงว่าเขาขาดทุนไม่ขาดทุนรถลูกค้าไม่ใช่มันดูราคาทีหรอก
อืม ใช่
เอ็นแม่ของไอเอกันที่เอาตั้งเท่าเดคันนั้นที่ว่าส่งให้ผีกิดนะ
อืม
เออ อันเลยรถลูกค้า
ไอ้นั้นเปิดมาแต่ละที่นี่แหม่ม 600,000 700,000
เอ อ มัน ปีกิตอาทิตย์อาทิตย์โปรคอมเมนหนึ่งก็ถูกเลยเราบอกเอกว่า50รวม
เออ อืม
เรื่องไรเหรอ ลดราคา นอกจากว่าราคาเต็มจริงๆเออ
คนทำงานนะ ต้องใช้รถไม่ใช่เดินเอา
มัน
ก็ถ้าเราเดินก็เหลืองอันนี้เราไม่ได้เดินเราใช้รถรถก็ต้องเติมน้ำมัน ข้าวเราก็ต้องกิน เออย่างหรือว่าเราก็ต้องเซาะเราก็ต้องปลา เออไม่ได้ให้ ขาน้ำมันขาละขา
เดือดดัง
เออขากินขาอะไรมันนี่ใกล้มันนี่เจอใกล้กันเบื่อได้ ใช่ไหม อย่ามาแรงไงแบบเออผมไม่เอาหรอก เขาให้ผมมาแล้วเท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวผมไม่บวกเพิ่มหรอก
แต่ว่าเออพี่ได้เปิดราคาไปไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เป็นไปไม่ได้หรอก เออ เนี่ยนะพอถึงโทรมาถามทีหลัง พี่เปิดราคาไปหรือเปล่าเออเปิดราคาเท่าไหร่
เออ เออ
บอกว่าผมไม่ได้เปิดในวิดีโอผมไม่ได้พูดอะไรผมแค่พูดว่าผมขายเดี๋ยวลงเบอร์โทรให้ เออ บอกรถอะสภาพสวย รถโอเคใช้ได้เลย คนอย่ามาเล่นว่าผมไม่เอา ให้เขาให้ได้เขาให้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ ว่านเที่ยอะไรเวลาไปกินนะไปนอนกลางคืนนะไปพักกัน ไม่ใช่เราอย่างที่แหมต้องไปนอนในปั๊ม
มัน
ไปทำงานไอ้ไหนว่าต้องไป
อดข้าว
ไปทำงานไปอดข้าว โอ้ฉันไม่เอาละฉันแค่ขลัน
วิ่งกันน้ำมันหมดเอาบอดรถจบขาคมก็ไม่ได้ไม่ให้รักบาท
เออ ไปได้ไกล
เอารถมาให้เข้าขาแท็กซี่ขานู่นก็ไม่ให้
ฉันไปเรื่องไกลลิฟต์เนาะไม่ได้ได้ ฉันไม่เอาขลาด
ขับ ขับรถโฟวินมาให้เอาข้อขาแท็กซี่สักพันก็ไม่ให้ยอมมาควักตังเองออก
เออตังพออีได้เสือข้าวซ่านิด อีได้เสือกับข้าวกินกับต้องมาจ่ายขาแท็กซี่ขานู้นขานี่
ใช่ ให้ทีหนึ่งใช่ให้ทีหนึ่งแล้วไม่มีน้ำใจให้
เออชาติขลาน
คนเรามันต้องมีน้ำใจมั่งเผื่อนค่ายให้เร็วเผื่อนเอารถมาค่ายให้เร็ว
ฉันบอกแกแล้วว่า ฉันบอกพี่ยาแล้วบอกพี่ยาก็ ผมคอม5,000น่ะพี่ทำแบบไหนก็ได้พี่จบยังไงก็เรื่องของพี่แต่คอมผม5,000หมดเรื่อง จบ ผีไม่จบกันแล้วก็ได้เรื่องของผี
แล้วไปเลยไม่ใช่รถเรานี่
ใช่ไหม อืม
ไอ้ที่เราเอามาแขวนคอไอ้หนุ่มมัดไปเร็วว่างไป
เออเราทำงานนะเราทำงานเราก็ต้องได้มั่งกันเราทำงานเราไม่ได้เราจะทำแบบไหนเนาะ
ประมาณเมื่อออกต่างเองพี่ ไปนู่น
นี่ขาเดินทางต้องออกเอง
ขามันก็ต้องออกเอง
ติด ทำนู่นทำนี่ติดฟิล์มติดได้อะไรได้ปะนะ
พอรถจบปุ๊บเอาให้ก็ไม่ให้อย่างมาแลกมากว่าขาดทุนพันนูพันนี้
เออ อารมณ์อะไรเราก็ต้องมาใส่เองมาหาใส่เอง
ขาติดฟิล์มก็ตั้งกี่พัน4-5,000
เจอเขามั่งข้อเขามั่งก็จริงเนี่ยเก่งใจเผื่อน
วิ่งไปวิ่งลงวิ่งปล้ำกันจนมา
เออ
อดข้าว
เออชาติไม่เอาหรอกครับ
ขนาดเอารถไปส่งเอาข้อขาแท็กซี่ไปสักพันก็ยังแรงมากยังไม่อายเลย
อืมแต่ทีเรื่องตามมาเจอข้าวสั้นเต่า
คนเรามันต้องคิดมั่งเลย
แกไม่เนี่ยนะฉันบอกแล้วว่าพี่ยาจบเท่าไหร่ก็เรื่องของพี่แต่ผมขอค่าคอม5,000
เราเปลือเพราะว่าเซลล์ส่งรถจบปุ๊บโอนให้ปั๊บไม่มีหวานู่นนี่นั่น
อืม
ขนาดรถราคาเส้นกลางๆเซลล์เป็นหมื่นเราอย่างง่ายเลย
รถมาคัดวะ